สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เลยนะคะคันนี้นะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ณัฐมีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ และเรายังมีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลย ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย เจ็ดกไก่ททหาร ห้าสามสามสอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าให้ดูด้านในนะ เบ้าโช้คนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คัดเกรด A ทุกคันนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมเนี่ยคมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ กระจกนะคะเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota นะคะมีติดอยู่นะมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะจะบอกว่าคันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะลูกค้านะคะสามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะได้จากมือจับประตูเลยนะลูกค้าอันนี้รถล็อกอยู่นะคะวิธีการที่ลูกค้าจะปลดล็อกรถนะคะลูกค้ากุญแจอยู่ใกล้ตัวหรือว่าอยู่ในกระเป๋านะคะลูกค้าจับมือจับประตูได้เลยปลดล็อกรถให้อัตโนมัตินะคะกระจกนะคะปรับพับให้ออโต้เลยนะคะลูกค้าหรือว่าลูกค้าต้องการล็อกรถนะลงรถมาลูกค้าขานี่เลยนะคะสัมผัสตรงนี้นะ รถล็อกให้อัตโนมัติเลยนะคะเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันภายในนะคะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะมือจับประตูด้านในนะคะเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าได้เป็นฟิล์มยี่ห้อ สาม เอ็ม เลยนะลูกค้ารถสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะใครที่สนใจนะห้ามพลาดเลยแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจ Keyless Start มือแอร์กลมๆหมุนได้สามร้อยหกสิบองศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะสภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะเดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะ มาเลขไมล์นะคะลูกค้าอยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะรถประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อมูลนะคะเช็คได้จากศูนย์ Toyota นะออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะเครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เลยนะคะลูกค้าแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคันนี้นะคะลูกค้ารุ่นนี้นะเขามีระบบกันลื่นไถลนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์แบ็กของตัวอันติสเนี่ยได้เจ็ดใบนะคะลูกค้ามีแอร์แบ็กเจ็ดใบเลยนะฝ้าเพดานนะคะไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์เลยนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะลูกค้า เบาะรถคันนี้นะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ข้อดีของเบาะหนังนะคือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียนะ การระบายความร้อนนะคะ อาจจะระบายได้ช้านิดนึงนะคะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ขอบยางทั้ง สี่ บานประตูนะ ลูกค้าดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะนี่จุดเม็ดอาร์ตนะกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยโป๊ะสีแต้มสีเลยนะคะ จะเป็นตัวที่แม่เหล็กอ่ะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหุ่นยนต์นะคะ เขาเชื่อมเหล็กสองแผ่นให้ติดกันนะคะ จากโรงงานนะจะเป็นจุดเม็ดอาร์ตแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถดึงดูได้ทั้ง สี่ บานประตูเลยนะ ของเรานะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ มีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ โดยบริษัทตรวจรถชั้นนำนะ ขึ้นแพลตฟอร์มนะคะ รถโดนใจนะคะ เช็คข้อมูลรถได้จาก Google ได้เลยนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ คัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆ นั่งกันสบายๆเลยนะ คันนี้นะคะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าเป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะ รถจอดตั้งขายอยู่รอยขี้นกนะคะ เดี๋ยวเราเช็ดให้นะลูกค้า รถของเราสภาพสวยๆเลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าจดและจำไว้ได้เลยนะ เจ็ดกไก่ททหาร ห้าสามสามสอง กรุงเทพมหานคร ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ กระจกหลังนะ ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน อ่ะ นี่เลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยบอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ ให้ดูคานด้านใน คานเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ คานหลังไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของบอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะนี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าบอดี้ด้านท้ายนะคะ พวกรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานนะ สวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ ไฟเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ลูกค้า ให้ดูนะคะ ยี่ห้อของไฟนะไทยโคอิโตะนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานเลยนะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดนะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวนัดให้ชมในส่วนของแผ่นเพจรถ นี่ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะเลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ตรงปีนะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆเลยคันนี้ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย นัดยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์เลยนะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เบ้าโช้คนะคะ นี่เลยรอยเชื่อมรอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ แก้มด้านข้างต่างๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะ ให้ดูคานหน้ารถด้านในนะคะคานหน้ารถด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยชนหรือว่า รอยเชื่อมเลยนะคะคานหน้าหม้อน้ำตรงๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ แก้มด้านในเดิมๆ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊ม Toyota ยังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆเนี่ยครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ซีลฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ มีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หยิบมือถือกดเบอร์โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ